มาถึงตอนเช้านะครับผมก็เป็นเวลาที่เราจะต้องเก็บเกี่ยวไรแดงนะครับเพื่อที่จะเอาไปส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมาดูนะครับว่าไรแดงทั้ง5กระมังของเรานะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะมีทั้งกระมังที่ผมเพิ่งเตรียมนะครับและกระมังที่มีไรแดงอยู่แล้วนะ เรามาดูแต่ละกระมังกันเลยนะครับนี่อันนี้กระมังแรกที่เพิ่งเตรียมนะครับเราก็ต้องผึ่งไว้ ก่อนนะครับสัก1วันก่อนที่เราจะปล่อยไรแดงนะครับก็ยังไม่มีไรแดงเนาะเพราะผมยังไม่ได้ปล่อยนะครับ ไรแดงถัดมานะครับถัง ก็เริ่มมีไรแดงกระปิดกระปอยเพราะผมปล่อยไปแค่ประมาณสัก10ตัวนะครับเริ่มแตกตัวเนาะเพื่อเป็นการทดสอบว่าน้ำเขียวที่ผมเตรียมไว้นะครับผึ่งไว้เนี่ยนะครับมันเริ่มใช้งานได้หรือยังนะครับถ้าใช้งานไม่ได้ ไรแดง10ตัวที่ผมปล่อยไปมันก็จะตายหมดนะครับแต่เริ่มถ้ามันมีขยายตัวเงี้ยก็แสดงว่าเราสามารถเอาไรแดงที่ กำลังที่เรามีเยอะๆเนี่ยมาปล่อยได้แล้วเพราะว่ามันมีการไรแดงเริ่มแตกตัวแล้วนะครับเห็นไหม นี่นะครับ กระมังนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็ลองปล่อยไปประมาณ10ตัวเหมือนกัน เริ่มมีการแตกตัวแล้วเนาะแสดงว่าน้ำเขียวเราได้ที่แล้วนะครับ ในการทดสอบไงนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยไป10ตัวเสร็จปุ๊บมันไม่แตกตัวเลยแสดงว่าน้ำเขียวเรายังมีแอมโมเนียเยอะอยู่เนาะยังใช้ไม่ได้นะครับก็ต้องตากทิ้งไว้อีกวันหนึ่งนะ ครับผม มาดูบ่อนี้นะครับ นี่นะครับเมื่อวานใส่เข้าไปนะครับเป็นยังไงครับ เมื่อวานนี้บ่อนี้ไม่เห็นเลยนะถ้าดูคลิปเมื่อวานนี้นะครับ ไม่เห็นแม้แต่ตัวเดียวนะครับนอนอยู่ข้างล่างเนาะ พอวันนี้ครับเช้ามาโอ้โหมันบูมเต็มกระมังครับผม นี่นะครับการทำไรแดงของผมง่ายง่ายแสนง่ายนะครับเราทำใส่แกลลอนนะครับแล้วเราก็มา ถ่ายใส่กระมังนะครับทำไมไม่ทำใส่กระมังตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่น้ำเขียวเราจะไม่เขียวนะครับเพราะว่าโดนฝนโดนนู่นโดนนี่เข้าไปในกระมังน้ำเขียวเพราะมันเป็นกระมังเปิดไงนะครับ พอมันเปิดเสร็จปุ๊บ กว่าน้ำเขียวจะเขียวก็ใช้เวลานานนะครับแต่เราทำในแกลลอนปิด แล้วก็จะควบคุมคุณภาพน้ำเขียวได้นะครับผม และอีกกระมังหนึ่งนะครับที่ถ่ายให้ดูเมื่อวานที่มันเยอะๆนะครับวันนี้ก็ยังเยอะอยู่เนาะ ไรแดงกินน้ำเขียวหมดเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำเขียวเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเรียบร้อยเนาะ เราจะรื้อกระมังนี้แหละนะครับกระมังที่5นี่เนาะนะครับเพื่อที่จะ เอาไป แบ่งให้ลูกค้านะครับผม และกระมังที่4ก็จะตักออกมานิดหน่อยเพื่อจะไปขยาย กระมังด้านบน ด้านนี้นะครับผม แล้วก็จะทำน้ำเขียวใหม่นะครับ มาดูว่าผมทำยังไงบ้างนะครับผม วิธีรื้อก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีขันตักนะครับผม แล้วก็มีกระชอนเนาะต้องเป็นกระชอนลายแดงเท่านั้นนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นกระชอนที่ตักปลาปกติเนี่ยลายแดงก็จะ ร่วงตกลงไปด้วยนะครับเพราะมันตามันใหญ่เนาะ นี่ตามันเล็กนะครับผม แล้วก็มีกระมังเพื่อที่จะไม่ให้มันเปื้อนบ้านนะครับเราจะเอาน้ำที่ เลี้ยงไรแดงเนี่ยไปรดน้ำต้นไม้ต่อนะครับผม มันก็จะงามนะครับ เราก็เริ่มรื้อกันเลยนะครับผม อีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกนะครับ ก็คือถังน้ำสี ส้มๆนี่นะครับเราใส่น้ำเปล่าไว้แล้วก็จะเอาน้ำแดงที่ได้นะครับ มาใส่ในนี้ นะครับ แค่เองนะครับผมง่ายๆ เยอะแยะนะครับ น้ำที่ได้ก็เอาไปรดน้ำต้นไม้นะครับผม เพียบนะครับ เราต้องเลี้ยงเราต้องรื้อ บ่อทำใหม่ทุกวันนะครับ น้ำเขียวเราจะได้คุณภาพนะครับผม นี่นะครับ หลังจากเรารื้อเสร็จนะครับ ก็ กระมังก็จะประมาณนี้เราก็ต้องล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็แดงๆอยู่นี่นะครับผม ได้เยอะใช้ได้เลยนะครับ นี่นะ มาขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะ ทำการล้างกระมังนะครับ เพื่อจะต้องเตรียม รอบใหม่นะครับผมไปดูกันนะครับ ก็ล้างให้สะอาดนะครับ มานี้คร่าวๆนะครับ ไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเราล้างทุกวันนะครับกระมังเราแป๊บเดียวก็สะอาดแล้วนะครับผม ใส่น้ำเข้าไปได้เลยนะครับน้ำประปาเราที่แหละ นะครับ ตอนเราใส่น้ำนี่นะครับ เราก็ไปเอาน้ำเขียวนะครับ เพื่อที่จะมา เติมนะครับผม น้ำเขียวเรามาแล้วนะครับ นี่ก็ ประมาณ5แกลลอนเนาะต่อ1กระมังนะครับ ก็คือน้ำครึ่งหนึ่งนะครับ น้ำเขียวครึ่งหนึ่งนะครับผม เราไม่ใส่น้ำเขียวเพียวๆนะครับ เพราะว่ามันเข้มข้นเกินนะครับไรแดงจะสู้ไม่ไหวจะตายนะครับ แล้วก็เทเลยนะครับ ง่ายมากนะครับผม นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ ก็เติมน้ำไปนะครับ ก็น่าจะใกล้เคียงแล้วนะ แล้วก็ทิ้งไว้วันพรุ่งนี้นะครับ เราก็ปล่อยไรแดงได้เลยเนาะ ครับแกลลอนน้ำเปล่าเราก็เอาไป ล้างแล้วก็ทำน้ำเขียวใหม่ได้นะครับ ง่ายๆครับผม ครับ เราก็จะกลับมาวนลูปฝั่งบ้านอีกฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะทำน้ำเขียวนะครับ นี่ ตามสูตรลับนะครับมีสอนนะครับ แล้วก็เอาน้ำเขียวไปตากนะครับ ปิดฝาหลวมๆนะครับ แล้วก็ไปตากไว้นะ 1-2 วันนะครับ เราก็จะเริ่มเขียวแล้วก็เอากลับมาเลี้ยงไรแดงได้อีกแล้วนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับผม นะครับวิธีที่ผมออกแบบมาให้นะครับ ง่ายมากสามารถทำตามได้เลยเนาะสูตรอาหารน้ำเขียวก็ง่ายๆนะครับ มีแค่2อย่างนะครับ ใครสนใจ เพาะไรแดงแบบผมเนาะก็ทักเข้ามาได้นะครับผมนี่ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ที่จะเอาไปผึ่งแดดนะ แล้วก็ ใช้ อีก 2-3 วันข้างหน้านะครับผม โอเค วันนี้โชว์แค่นี้นะครับ เพื่อที่จะให้ดูเพื่อนๆดูว่าแนวทางในการเลี้ยงไรแดงแบบง่ายๆของผมทำยังไงนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ